ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ของคุณนะครับพระเกศนะครับมากุมชะตาหรือว่าพระเกศมากุมลัคนาของคุณเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าการที่ดาวเกตกุมลัคนะครับจะเป็นลักษณะของการที่ชีวิตของชาวราศีกรกฎนะครับจะต้องพบเจอกับเรื่องราวเกี่ยวข้องกันกับศาสนาหรือเกี่ยวข้องกันกับพิธีกรรมความเชื่อเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้ด้วยหรือตัวของคุณครับจะไปเกี่ยวข้องกันกับในเรื่องราวของโบราณสถานหรือของเก่าของแก่หรือนะครับจะต้องไประลึกถึงเกี่ยวกับเรื่องเก่าเรื่องแก่เจอเพื่อนเก่าเจอเพื่อนแก่เจอคู่ครองเก่านะครับหรือเป็นเรื่องราวของการที่ตัวของคุณเองหวนคิดถึงในเรื่องราวล้ำลึกถึงอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงจังหวะที่พระเกศกุมลัคนาของคุณนะครับและนอกจากนั้นครับอิทธิพลของการที่พระเกศกุมลัคครับส่งผลในเรื่องราวของความวุ่นวายใจวาวุ่นใจหรือความคิดของคุณอาจจะเป็นลักษณะของการมีความสับสนเกิดขึ้นหรือมีความตึงเครียดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับความวิตกกังวลง่ายน้อยอกน้อยใจง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะพระเกศนะครับเป็นลักษณะของภาวะจิตใจเมื่อพระเกศนะครับมากุมลัคนานะครับเรียกว่าภาวะจิตใจของคุณสับสนนะครับหรือเรียกว่าก่อความวุ่นวายเกี่ยวกับในความกังวลใจเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้ครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีกันนะครับเรียกได้ว่าอังคารณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมีตำแหน่งที่ดีนะครับหรือเรียกว่าตำแหน่งที่เข้มแข็งเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่ามหาจักรนะครับเป็นลักษณะของการที่ยิ่งคุณขยันเท่าไหร่คุณก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นครับอยากจะบอกให้ชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะในเดือนนี้นะครับขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างนะครับขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟันมันไปให้ได้เพราะคุณจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองครับเพราะว่าอังคารณตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและยังได้ดาวที่ดีๆอย่างดาวพุธนะครับที่เป็นเกษตรและมหาอุดมาช่วยกันอีกด้วยนะครับในภพเรือนนะครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีกรกฎมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานที่ต้องการความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับแต่นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีอังคารของคุณจะยกออกจากเรือนราศีกันเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลนะครับช่วงเวลานั้นของคุณอาจจะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับการงานของคุณเพราะการงานของคุณหลุดออกมาจากตำแหน่งที่เป็นมหาจักรและก็อ่อนแอลงกลายเป็นตำแหน่งที่เป็นปละนะครับเรียกได้ว่าการที่ดาวการงานเป็นปละหรือตำแหน่งที่ไม่มั่นคงนะครับหรือว่าอ่อนแอแบบนี้เรียกว่าการงานของคุณมีจุดของความไม่มั่นคงอยู่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวแก้ปัญหาได้เดี๋ยวปัญหาก็เกิดขึ้นมันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือเอาแน่เอานอนกับลักษณะของงานไม่ได้นั่นเองครับจึงทำให้นะครับช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะมีภาวะที่ค่อนข้างไม่มั่นคงเกี่ยวกับการงานความรู้สึกของคุณจะรู้สึกแบบนั้น รวมถึงนะครับงานของคุณนะครับอาจจะมีเรื่องปัญหาจุกจิกจู้จี้เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ก็ยังดีครับการที่ดาวอังคารของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนของราศีตุลอย่างน้อยๆอังคารณตำแหน่งนี้ครับยังได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อยู่ครับมีตำแหน่งที่แข็งแรงมีตำแหน่งที่เข้มแข็งอยู่นั่นเองครับยังสามารถนะครับที่จะช่วยเสริมนะครับให้การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ยังมีจุดความสำเร็จเกิดขึ้นได้หรือถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็จริงแต่ก็ยังสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้ของคุณอาจจะมีจุดสะดุดจุดของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการงานแต่เนื่องจากอิทธิพลการงานของคุณอยู่ในตำแหน่งองค์เกณฑ์ณราศีตุลนะครับส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎนะครับมีจุดของความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันหรืออุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคุณสามารถเอาอยู่คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงและก็ให้ผ่านพ้นไปได้นะครับในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอาทิตย์ครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับเรียกว่าอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพุธครับมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าอาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่วิชาการและยังมีดาวพุธตั้งรับอยู่นะครับดาวคู่นี้ครับเป็นดาวคู่วิชาการส่งเสริมในเรื่องของภูมิปัญญาส่งเสริมในเรื่องราวของความสำเร็จเกี่ยวกับภูมิปัญญานะครับเรียกได้ว่านะครับช่วงเวลานี้คุณคิดอ่านทำอะไรก็ตามนะครับปัญญาจะดีครับถ้าเกิดใครอยู่ในวัยเรียนช่วงเวลานี้จะรู้สึกว่าตัวของคุณนะครับมีสมองที่ค่อนข้างจะโลดแล่นเลยทีเดียวก็ว่าได้หรือถ้าเกิดใครคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆช่วงเวลานี้ก็จะมีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยครับจากอิทธิพลของการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรอยู่ในภพเรือนของดาวพุธและก็มีดาวพุธที่เป็นตำแหน่งมหาอุดและก็รวมถึงตำแหน่งของเกษตราธิบดีมาช่วยเสริมอีกด้วยนะครับส่งผลให้นะครับช่วงเวลานี้การเงินของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอกับเส้นทางการสร้างเงินใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆในการหาช่องทางการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินให้คุณลุยไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดนะครับตุลาคมช่วงเวลานี้คุณมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับแต่นะครับหลังจากวันที่สิบแปดตุลาคมเวลาตีสี่นาฬิกายี่สิบนาทีดาวอาทิตย์ของคุณจะหลุดออกมาจากเรือนราศีกันยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลนะครับซึ่งเรือนนี้ของดาวอาทิตย์นะครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือตำแหน่งที่เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าครับช่วงเวลานี้ของคุณนะครับเกี่ยวกับการเงินอาจจะมีจุดสะดุดอาจจะมีจุดติดขัดอาจจะมีเรื่องราวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบ้านการซ่อมรถเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับมีเกณฑ์การที่ต้องสูญเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือเกี่ยวกับในเรื่องของการประกันรถประกันบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันครับหรืออาจจะหมายถึงในเรื่องราวของการที่สูญเสียให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเวลานี้และนอกจากนั้นครับกับการที่อาทิตย์ได้ตำแหน่งที่อ่อนแอเป็นนิดนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินหรือรายได้เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะมีรายได้ที่ติดขัดหรือรายได้ที่ลดน้อยลงกว่าเดิมเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นช่วงเวลานี้ของคุณนะครับอาจจะมีจุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมไป อาจจะต้องระมัดระวังเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเงินที่อาจจะมีจุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงต้นเดือนอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่ว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกรกฎยังโคจรเป็นมนหรือเรียกว่าโคจรวิปริตถอยหลังอยู่แล้วเดินยึกยึกยักยักนะครับเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเอาแน่เอานอนยังคงไม่ได้นะครับฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคุณอาจจะมีจุดสะดุดอยู่ใครคาดหวังเกี่ยวกับความรักในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่อาจจะยังไม่สำเร็จตามคาดนะครับคุณรอนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ สิบสามนะครับเป็นต้นไปครับดาวเสาร์ของคุณจะโคจรเป็นปกติเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นนั่นเองเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความรักของคุณใครที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักที่ดีๆเข้ามาได้นะครับเพราะช่วงจังหวะนั้นนะครับดาวพฤหัสก็ยกเข้ามาอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณนะครับเรียกได้ว่าคนดีอาจจะเข้ามาสู่ชีวิตครับพฤหัสมาจากภพเรือนสุภะสุภะคือความสำเร็จสุภะคือเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่สุภะคือเรื่องราวของการศึกษาฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เข้ามาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้จะเป็นคนที่ดีจะเป็นคนที่มีการศึกษาสูงหรือจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าใครที่ยังโสดอยู่สำหรับชาวราศีกรกฎมีลุ้นได้นะครับหลังจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักของคุณก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นนะครับและสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันครับความรักของคุณนะครับจะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปครับเริ่มมีจุดลงตัวใครคาดหวังความรักเก่าๆจะกลับมาก็หวังได้นะครับในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปพระเกศกุมรักใครคาดหวังเกี่ยวกับความรักเก่ามีโอกาสมากๆนะครับที่คนรักเก่าจะกลับมาหวนคืนนะครับหรือมีเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องไปพบเจอกับคู่รักเก่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีเรื่องราวหวนที่คิดถึงหรือลำลึกถึงความรักเก่าๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับเรียกได้ว่าสิ่งดีๆจะเริ่มก่อเกิดขึ้นหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนตุลาคมนี้คุณจะเริ่มมีจุดดีๆก่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับสิ่งดีๆในเรื่องราวของการเงินนะครับมีจุดดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันการงานอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันและก็คลี่คลายปัญหาต่างๆด้านการงานให้ผ่านพ้นไปได้นะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคอยู่อาจจะมีปัญหาอยู่ก็ตามนะครับแต่สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้และก็สามารถนะครับที่จะนำตัวเองผ่านพ้นในจุดของปัญหาต่างๆไปได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีๆอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎให้ชาวราศีกรกฎมีสิ่งดีๆได้ก่อเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณในเดือนตุลาคมนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ